สวัสดีทุกคนพอกระบปา,าสานอีกแล้วนี่ล่า,าสารพาทุกคนมาอามาหาให้เนาะมาเก็บมาเอิญมามาเก็บสิ่งที่มันมันมันหกนะเนาะไปถางถางออกให้มันเป็นแล้วเขาจะปลูกอานาสารีปลูกเพือกปลูกอานาอ่ามังอึอมักเขือใช่เนาะเพื่อที่จะเป็นอาหารที่อาหารในการกินเนะาะท่านผู้ชมเนาะนี่ เง right ินผ้าทั้งหลังที่เห็นอยู่นี่เนาะเราสารจุดไว้แล้วเรียบร้อยเนาะจุดไว้แล้วตอนนี้เราจะมาหาหาแล้วจัดหาแล้วแล้วเนาะเห็นไหมมันเป็นะเ้าจึงค่อยเอาอันณาเครื่องปุกมาปุกเนาะไปเราเบิ่องต้นการเนาะว่ามันจะหุ้นซ้ำใดเนาะมื่อนี้หุ้นซึ่งว่าอากาศฮอนหลายเนาะเบิ่องต้นการเนาะว่าเราจะเห็ดได้ซ้ำใดเนาะทำสมเนาะไปโอเคน้ำกินเราก็จะมีน้อยเดียวด้วเนาะมื่อนี้เนาะอากาศฮอนลองเบิ่งว่าจะทนได้ซ้ำใดเนาะ เอาให้ได้สบายก็เอาสำนักเราทำผู้ชมเนาะเพราะว่ามันเป็นของเฮาเองบ่บนมีไผ่บับงคับเนาะให้ได้สบายก็เอาสำนัก ที่ว่าเฮาค่าแล้วแล้วเนาะเอาจาจะจูดเนะดปปา,านะเอาเก็บอว่เป็นกองเป็นกองเนาะจูดจูดเราจะน้อยประมาณครึ่งคสี่โมงสี่โมงแองก็ถ่านจะปลูกสาลดีกับอันนะานะะเพื่อก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะใช่ดีเพื่อก่อนเฮาไปซอมหาอันยุ่งกินก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะไซ่อมหากินข้าวก่อนเนาะมียู่ข้าวแต่ว่าผมมีอันกินกนะ เพระาะฉันจะไปชอบอัน,อนกินกันบึ้งจะได้อีกอย่างมาให้กินเนะาะครับผุ้ชมเนาะมาป้ามาดูนี่บโบอือเด,ด็กอันกินเนาะมาหาจะมีอะไรดนึงดอกที่ว่าให้ให้กินเป็นกินเนะาะครับผุ้ชมตอนนี้เขาไปชอบกินชอบยูชอบกินเนาะไปท่าบผู้ไป,นไปคนตอนนี้อาหารการกินเหาหามาได้แล้วเนาะจะตามมาหุ้งกินของวันนี้เนาะ hãy tắm hung nó tắm xong ô hung cái trà là tham số lại โอเคทำผ <c oughs> ิวสมกถือว่าเอาพักได้แล้ว,ลวนะเนาะมาดีไหมเราจะปรุงเนาะนี่อันนี้เครื่องปรุงเขาจะมีเกลือเปงน,นัวเกลือเปนนงนงูมะนาว,นวมะเขือกระเทียมเลยเนาะเกลืกระเทียมมาเลยบุมินาามี่ตั้มเราจะทับเอางูสะอันนี้ถือว่า การใช้ชีวิตอีกรูปแบบนึงเนะาะรสชาติหนึ่งยู่ป่าอยู่ดงอยูส่สวนเนาะกินข้าวกินน้ำหาตามที่เขาหาได้เนาะสิ่งที่มีที่ว่าอยู่ตามธรรมชาติอยู่ตามป่าตามดงเขาหาไม่ได้เขาก็จะมาผันเปลี่ยนเป็นอาหารการกินเนะาะท่านผู้ชมเนาะบไปซื้อไปหาเด้อเด้เด้อนี่ยเขาเกลือเนาะเป็น เกลือหันกินลงไปแลกผงสูโรสมาแป้งนัวใช้ลงไปข้งนาวม้งนาวนี่ใช่ไหมบูมีนามน้อยๆหน่อย ดูเลยนี่อืมสุดยอดอืมด้เรื่องอืมอาหารการกินธฮามนี้ซัวมังหุ่งเนาะตอนนี้บ้าสารัรเราชอบพักกัก่อนเพราะว่ามัน ยังครับพักครับอ่ามาทุกคนเนาะกินข้าวทำกันพักกัาเฮา่าได้อยูสองสามย่างเนาะเบาสามไปโซอ่ะเมื่อกี้นี่เราจะมีพักอันนี้คือพักหืนเนาะเวลาเรากินเข้าไปมันจะหืนหืนเนาะนี่เนาะแล้วก็จะมีพักอันนี้เนาะพักอันนี้นี่คือพักอย่างเนาะนี่ขับวูชอบูชอชื่อปันใดมะแข้งเนาะนี่มะแข้งด้ยเก็บมะแข้งเก็บมะแข้งกินน้อยหนึ่งนะแล้วก็จะมีพักอันนี้เนาะ อันนี้อันนี้ผักกับนะ๊บเนาะผักกับ๊บดิจักไม่ชื่อจนนะังไลยเนาะแต่ว่าบ้าสารเคยกินเนาะเคยกินบุเป็นอย่างกินกับอันนี้เนาะถือว่าแซ่บเนาะไปกินอยู่เนะาะเมื่อเกี้ยอันนี้เข้ามามาในบ,บ้านได้ได้สองงูเนาะกับมีมนะัปีเขาเนาะมักปีปลาปีกล้วยเนาะถือว่าอยู่ป้าอยู่ตรงนี้บุอึดอันายุอันกินเนาะขนาดหู้จักกินเนาะอันนี้บ่บเบื่อดอกนะท่านผู้ชมเนดะ้บอบ่เบืนะ่อเนาะเพราะว่าบ้าสารเคยกินแนละ้วเนาะ อ่ะมามากินข้าวน่วกันเนาะท่านผู้ชมเนาะหลังจากที่ว่าเรากินข้าวแล้วเราจะจะลุยงานโตเนาะงานเฮายังบ,บุษันแลี้ยวข้าวก็ถือว่าเป็นข้าวเจ้ามาเนี่ยฮึฮู้ลมดีเนาะจุดลมเย็นดีทา่านผู้ชมอากาศเย็นดีคนระับลมพัดธุ์วีวีอยู่อืมอืม พ่อแกนี่ไปชวนกระเที่ว่างห่อนแล้วดูแบบนี้ถือว่าสบายใจเนะาะท่านผู้ชมอยากเฮ็ดกับเฮ็ดอยากหากับหาอยากกินกับกิน,นกินแบ๊บใดก็ได้หนูจะไม่ต้องดูหลานนะท่านผู้ชมเนาะชีวิตคนเฮาเนาะเป็นได้ไงไมันมีความสุขหรือว่าสบายใจเฮ็ดไปรนะุ่นเนาะ อันนี้ถือว่าการมาพักพอ่อนย้อนอารมณ์เนาท่านผสมเก็ถือว่าเป็นอีกแบบหนึ่งในการพักพอ่อนนะพักพอ่อนทางด้านสมอง,จะ,องอจะเองหาจะไปพ่อกันอ,กอยู่อ่าพุ่นอยู่บอนเฮาปููกคุณอยู่สวนพุ่นเนาะ เอาแล้วนะทุกคนเนาะหลังจากที่ว่าเฮากินข้าวกินน้ำเสร็จสิส้นแล้วเนาะปันนี้เฮาจะมาพาทุกคนมาปาลูกสาลีเนาะอันนี้จะเป็นสาลีอันนาข้าวเนจะ้าเนาะตัวนี้เนาะเป็นสาลีข้าวเจ้าเด้แอดนะแล้วก็มีสาลีเหลืองเลยเนาะตัวนี้เฮาจะปลูกตัวนี้เนาะแล้วก็มีเพื่องเลยเนาะอันจะเป็นเพนะือกเนาะมันจะมีตัวสั้นกับตัวยาวอันน,นี้ตัวยาวท่านผู้ชมเนานะเพืนะ่องเฉยเนาะมา ปลูกเพือกนํากันเนาะครับจะเริ่มจากการปลูกอันน่ะเพือกก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อเนาะบ่าสานจะเริ่มปลูกเพือกก่อนเนาะนี่งหาได้2ท่อน h a n o เอาแล้วนะทุกคนเนาะตอนนี้วาสานปุ๊กใกล้จะแล้วแล้ว <c oughs> ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของบาสานตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเนาะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ได้ทับชมเลยนะเอาการน่าจะค่อยพบพอก,กันนะเนาะพ่อเมือหายใจหองหือ,อาการน่าจะค่อยพบพอก,กันอีกเนาะรับชมเนาะแต่วันนี้บาสานขอตัวนะไปปุ๊กเพื่อมันแล้วเชิญก่อนนะบ๊ายบาย